สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะพี่น้อง ก็เมื่อวานนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ ปิดนะคะพี่น้องจ๋า ก็เขาแจ้งเตือนก่อนที่หลังจากที่เพียรลงคลิปไปแล้วนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางปกตินะคะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกติไปลุ้นต่อวันจันทร์นะคะ ก็มาลุ้น วี ไอ พี กันก่อนนะคะ วี ไอ พี เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะสำหรับ วี ไอ พี เนาะเรามาลุ้นมาลุ้นเป็นแนวทางกันต่อนะคะ ก็เมื่อวานให้เด่นหกกับสามนะคะหกหลุดนะคะ ตัววิ่งหลุดนะคะ ตัววิ่งทั้งสองตัวหลุดแต่ตัวเด่นมานะคะ ตัวเด่นมาสามนะคะ แต่เจาะกระโดดเจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้องเจาะไม่ถึงไม่ใช่กระเจาะกระโดดเนาะเจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้อง ถ้าวิ่งรูดสามก็น่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับบนสามแปดนะคะ ไปตามต่อกันนะคะ พี่น้องจ๋าไปตามของวันที่สามกันนะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็จะออกประมาณนะคะ เที่ยงคืนนะคะ ศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ น ประมาณนั้นนะคะ เวลาโดยประมาณเนาะ ไปตามกันต่อนะคะ ก็มันคือความเสี่ยงนะคะ ในการลงทุนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าลุ้นพอเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ชมด้วยด้วยสตินะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางวันที่ที่สามเนาะ เดือนสี่ ปีหกสี่นะคะ แนวทาง หุ้นดาวโจนส์นะคะ วี ไอ พี เนาะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใหม่ที่เข้ามานะคะ ที่ยังไม่ทราบนะคะ วี ไอ พี นะคะ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ เพียรก็จะเจาะให้เพื่อเป็นแนวทางหนึ่งคลิปนะคะ ตัวเด่นก็จะมีสองตัว ตัววิ่งก็สองตัวนะคะ ห้ากับ แปดนะคะพี่น้อง วิ่งหกกับเก้านะคะ เรามาเจาะห้ากันนะคะพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามจะเจาะกระโดดหรือเปล่านะ ห้าหก ห้าเก้านะคะ ส่วนแปดก็จะมี แปดเก้า แปดหก พี่น้องวิ่งรูดได้นะคะ แปดห้า แปดสอง แปดหนึ่ง อย่างละห้าคู่นะคะพี่น้อง อย่างละห้าคู่นะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ จามค่ะพี่น้องจ๋าจาม อย่าลืมตัวกลับนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ก็สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ ก็อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะพี่น้อง รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับเด่นห้านี้นะคะ พี่น้อง พี่น้องสามารถวิ่งรูดได้นะคะ บางทีแอดก็อาจจะเจาะ เจาะไม่ถึงหรือเจาะกระโดดนะคะ พี่น้อง มี มีให้เห็นอยู่ทุกวันนะคะ เรื่องเจาะกระโดดเนาะ แต่ว่าตัวเด่นกับตัว ตัววิ่งนี่ ไม่ค่อยจะหลุดนะคะ พี่น้อง ไม่ค่อยจะหลุดเนาะ ความชอบส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องจะเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ เอาห้าสองไปไหนเนาะนี่ พี่น้องวิ่งรูดเด้อ บางทีอาจจะเจาะกระโดดเนาะพี่น้อง บางทีเพียรก็จะเจาะกระโดดไปนะคะ พี่น้อง อย่าลืมนะคะ ห้าสองเนาะ เจาะข้ามไปนะคะ พี่น้อง สายวิ่งสายรูดรูดได้วิ่งได้นะคะ ห้าหกนะคะ ห้าเก้านะคะ ตัวชอบนะคะ พี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ พี่น้อง ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ เลิฟๆทุกการติดตามรับชมนะคะ เลิฟๆทุกคอมเมนต์ทุกไลค์เลยนะคะ สวัสดีจ้า